วัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับคลิปการทำนายราศี สิบสอง ราศีนั่นเองในคลิปนี้เป็นราศีตุลนะคะเป็นการทำนายระหว่างวันที่ สิบสอง มิถุนายนจนถึงวันที่นะคะ สามสิบ มิถุนายนค่ะนะสำหรับการทำนายของดิฉันจะทำนายด้วยสองตำราค่ะตำราแรกเป็นตำราพลังตัวเลข พญานาคราชตัวเลขที่ดิฉันเขียนขึ้นมาจากตำรานะคะส่วน ส่วนตำราที่สองเป็นตำราไพ่ยิปซีพลังจิตนะคะก็จะใช้ทั้งสองตำราในการทำนายนะคะเราจะมาเริ่มทำนายจากตัวเลขก่อนหลังจากนั้นก็จะเป็นไพ่ยิปซีนะคะก่อนที่จะไปทำนายนะคะการดูดวงในวันนี้ไม่ได้เจาะดวงชะตาของใครเป็นการเฉพาะนะคะเป็นการอ่านราศีโดยทั่วไปนะคะฉะนั้นค่ะหากเพื่อนๆฟังอยู่นะคะผลการทำนายออกมาไม่ดีนะคะก็ให้ทิ้งไปค่ะแต่ถ้าผลทำนายออกมานะคะมันใช่หรือว่ามันตรงเราก็นำไปปรับไปแก้กับชีวิตของเรานะคะฉะนั้นสิ่งสำคัญค่ะชีวิตเราเนี่ยนะคะทุกคนนะคะสามารถที่จะกำหนดชะตาชีวิตได้ค่ะอยู่ภายใต้เรื่องจิตแค่นั้นเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเกิดขึ้นจากจิตของเราค่ะจิตในที่นี้ก็คือความคิดความรู้สึกของเราส่งผลเป็นอารมณ์และความรู้สึกนะคะส่งความรู้สึกของเราเนี่ยแหละมันสร้างทั้งดีทั้งไม่ดีให้กับเรานี่คือกฎเหตุและผลหรือกฎของกรรมนั่นเองกรรมในที่นี้คือการกระทำของเราเสมอและวิทยาศาสตร์ก็บอกว่านะคะคลื่นแรงสั่นสะเทือนที่ออกจากตัวเราคือคลื่นอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยแหละค่ะมันจะไปดึงดูดสิ่งที่เหมือนคล้ายกันกลับเข้ามาในชีวิตของเรานะคะจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอยู่ที่โลกภายในของเราโดยเฉพาะนะคะฉะนั้นวันนี้คุณควบคุมโลกภายในของคุณได้คุณก็ชนะดวงชะตาของคุณได้ค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องตัวเลขก่อนค่ะเรื่องตัวเลขสำหรับราศีนะคะตุลนั่นเองนะคะ โดยภาพรวมของราศีตุลนะคะในเรื่องของการงานช่วงนี้จะได้รับการช่วยเหลือมาจากคนในครอบครัวนะคะเราอาจจะวุ่นนะคะเราอาจจะเครียดวิตกกังวลเราอาจจะได้รับการ ช่วยเหลือจากครอบครัวนะคะคนรอบข้างญาติพี่น้องของเรานั่นเองนั่นคือเรื่องการงานค่ะดิฉันจะอ่านภาพรวมๆนะคะและไม่ไม่นะไม่อ่านแบบรายละเอียดเยอะนะคะเอาแบบสรุปสรุปเป็นหลักนะคะส่วนเรื่องการเงินค่ะช่วงนี้การเงินของเราโอ้โหรายจ่ายเยอะเลยทำไมครอบครัวต้องมาช่วยนะคะญาติพี่น้องต้องมาช่วยช่วงนี้รายจ่ายมี มีอ่ารั่วไหลค่อนข้างเยอะนะคะช่วงนี้โดยเฉพาะเดือนนี้ต้องระมัดระวังรายจ่ายทำบัญชีรายรับรายจ่ายไว้ค่ะก็จะช่วยป้องกันได้รายจ่ายอะไรที่ไม่จำเป็นเอาไว้ก่อนค่ะนะเพราะช่วงนี้มันอาจจะมีคิวรายจ่ายค่อนข้างเยอะก็ทำบัญชีรายรับรายจ่ายและคุมการรั่วไหลของเงินเราค่ะส่วนในเรื่องของความรักค่ะนะคะความรักช่วงนี้นะคะนะแม้เราจะเครียดค่ะแต่ ความรักเนี่ยมีแผนค่ะ อาจจะได้เดินทางไปหาดีมูลไปเที่ยวกันกับแฟนเรานั่นเองนะคะ ความรักไปในทิศทางที่ดีค่ะสำหรับคนมีคู่ครองแล้วนะคะสำหรับคนโสดเป็นจังหวะที่อาจจะไม่เหมาะนั่นเองสำหรับที่จะคบใครช่วงนี้นะคะ เพราะช่วงนี้เป็นจังหวะที่คุณ อาจจะไม่ได้สนใจความรักเท่าไหร่นะคะ มุ่งทำงานมากกว่านะคะ นั่นก็คือในเรื่องของโชคชะตาส่วนสุขภาพล่ะช่วงนี้ก็ให้ระวังนะคะ ระวังความเครียดนั่นเองนะคะ นี่ก็คือสำหรับตัวเลขค่ะนะคะ เรามาดูในส่วนของไพ่ยิปซีค่ะ ไพ่ยิปซีจะดูไพ่สีชมพูเป็นไพ่หลักนะคะ ส่วนไพ่สีพลังสีดำจะเป็นไพ่ขยาย ดิฉันจะดูด้วยไพ่เจ็ดใบเป็นหลักนะคะ และเจ็ดใบเป็นการดูดวงจรหรือเป็นการดูแบบนะคะชั่วชั่วคราวนั่นเองนะคะ การดูโหราศาสตร์ไม่ได้เจาะดวงของเพื่อนๆนะคะ ฉะนั้นค่ะอะไรดีก็นำไปปรับใช้นะคะ อะไรไม่ดีทิ้งมันไปเลยนะคะ เรามาดูไพ่ สีชมพูก่อนนะคะ เป็นไพ่หลักนะคะ ไพ่เจ็ดใบนะคะ และจะตามด้วยไพ่สีดำเป็นไพ่ขยายความหมายนะคะ อ่า มาดูนะคะ ไพ่เจ็ดใบค่ะ อ่า ช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ ช่วงนี้โดยภาพรวมนะคะนะช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณได้แก้ ได้เจอนะคะ ได้ ไปแก้ปัญหาและแก้ได้ไหมแก้สำเร็จค่ะนะคะ ฉะนั้นเนี่ยนะ ในภาวะ ของเดือนนี้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง จนถึง สามสิบ ค่ะ คุณก็อาจจะต้องมีหลายๆเรื่องมาให้คุณต้องนะคะ แก้ไขปัญหาค่ะ แต่คุณจะได้รับการช่วยเหลือและแก้ ไปได้ด้วยดีค่ะนะคะ เรามาดูนะคะ ในส่วนของไพ่ใบแรกกันค่ะนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ อ่าเป็นไพ่ดาบนั่นเอง และตกตัวตนของคุณด้วยนะคะ คุณก็เป็นคนที่นะคะ อดทนอยู่แล้ว เป็นคนที่นะ อ่ามีความ พยายามเป็นภาวะผู้นำที่ดีค่ะ เป็นผู้นำที่ดี เป็นเหมือนพระราชนีที่ปกป้องดูแลคน เป็นผู้นำในการตัดสินใจหลายๆเรื่องค่ะนะคะ ช่วงนี้ก็มีสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจเข้ามาหาคุณค่อนข้างเยอะ เพราะมันถือดาบอยู่นะคะ ก็อยู่ในช่วงของการจะต้องแก้ไขปัญหาต่างๆ หรือสิ่งต่างๆที่มันเข้ามา แต่เป็นยังไงแก้ได้ไหม แก้ได้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ราบรื่นนะคะ ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะมีอะไรเกิดขึ้นในสถานการณ์ในเดือนนี้นะคะ ทุกอย่างผ่านไปได้ เพราะคุณตัวภาวะของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีภาวะที่นะคะ ที่เป็นคนที่ กล้านะคะ เป็นภาวะของผู้นำนั่นเองนะคะ เรามาดูเรื่องการเงินค่ะ การเงินมักจะไม่ค่อยได้ดั่งใจของเราเท่าไหร่นะคะ เงินยังมีให้ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นเงินเก่าๆนะคะ เงิน นะบางทีความรู้สึกของคุณจะเป็นลักษณะไม่ได้ดั่งใจค่ะเงินที่เข้ามามันทำไมไม่ได้ดั่งใจเรานะคะนะและการเงินจะได้รับจากใครเข้ามาช่วยเหลือมาจากผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะยังไงก็แล้วแต่การเงินก็ยังมีให้ใช้ค่ะไพ่ใบนี้จริงๆเนี่ยเงินมันมีให้เข้ามาหาคุณอยู่แล้วแต่มันไม่ไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายของคุณนะคะฉะนั้นสิ่งหนึ่งค่ะเรื่องการเงินค่ะนะให้เราคิดไว้เลยงะเงินมันเข้ามาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ขอบคุณไว้ก่อนค่ะขอบคุณเงินทุกทิศทุกทางที่เข้ามาค่ะเพราะการขอบคุณมันคือการส่งคลื่นพลังงานดีๆนะคะและเงินจะยิ่งเข้ามามากขึ้นนะคะเราไปดูในเรื่องของครอบครัวความสัมพันธ์และความรักกันค่ะโดยรวมครอบครัวดีความรักดีค่ะจะได้มีเกณฑ์เดินทางนะคะถ้าใครมีคู่ครองแล้วมีเกณฑ์ที่กำลังพิมีแผนที่จะเดินทางไปด้วยกันค่ะความรักดีคนที่โสดอยู่นะคะถ้าไพ่ดูจากไพ่ก็อาจจะมีคนเข้ามาหาเราได้นะคะแต่เป็นช่วงของการเรียนรู้ศึกษาฉะนั้นเพราะไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ ขี่ม้าและยืนมองดูอยู่ฉะนั้นใครเข้ามาสำหรับคนโสดศึกษาเรียนรู้กันไปก่อนค่ะนะคะนี่ก็คือสำหรับไพ่นะคะเรามาดูบริวารค่ะบริวารเป็นยังไงช่วงนี้บริวารก็อาจจะนำ บางเรื่องบางราวมาให้อะไรให้เราได้คิดได้ตัดสินใจได้แก้แต่โดยรวมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะนะบริวารก็ไม่ได้นำเรื่องเดือดร้อนมาแต่ก็อาจจะนำมาให้เราหงุดหงิดบ้างนะปัญหามาให้เราหงุดหงิดให้เราได้เบื่อนะคะนะอย่างเช่นที่ทำงานนะถ้ามีลูกน้องก็อาจจะลูกน้องอาจจะทำงานและไม่ได้ดั่งใจเราบ้างนะคะเพราะไพ่นี้เป็นไพ่แห่งการเบื่อหน่ายหรืองานเข้ามาเยอะนะคะเรามาดูต่อค่ะนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่เกี่ยวกับงานค่ะการงานเป็นยังไงการงานช่วงนี้ค่ะ วุ่นวายเลยค่ะนะไพ่นี้เป็นไพ่ ไพ่หลักนะคะในเรื่องของการงานต้องระมัดระวังการงานนะเรื่องเอกสารนะเรื่องเอกสาร ที่มันเกี่ยวข้องกับราชการนะคะเอกสารต่างๆกับตรวจทานดีๆอย่าใจร้อนนะคะไม่งั้นจะเกิดปัญหาได้นะคะและก็ระวังคนเอาเอกสารไม่ดีมาให้เราเซ็นเพื่อหวังผลประโยชน์ต้องระวังคนหลอกลวงคนที่ไม่ดีต่างๆค่ะที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานเราถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการธุรกิจก็ต้องตรวจสอบเอกสารดีๆค่ะและเวลาใครมาพูดกับเราค่ะเราก็อาจจะหาที่ปรึกษาโดยเฉพาะหากทำธุรกิจนะคะหาที่ปรึกษาช่วยตรวจช่วยเช็คให้เรามันก็จะอ่ากลั่นกรองงานให้กับเราโดยรวมเป็นยังไงโดยรวมการงานดีค่ะได้มีโอกาสขยายกิจการค่ะมีโอกาสได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆถ้าคิดจะทำหางานใหม่ได้ไหมได้ค่ะนะคะอ่าอาจจะรอผ่านเดือนนี้ไปก่อนเดือนหน้าก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องการงานได้นะคะอ่าสำหรับนะในเรื่องของไพ่ไพ่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งอนาคตค่ะนะคะไพ่ใบนี้ดิฉันก็แนะนำให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระทำบุญค่ะสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในตัวเราอนาคตสิ่งที่เราคาดหวังหรือรอคอยก็จะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะเพราะไพ่ใบนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ดิฉันมักจะแนะนำลูกค้าทุกคนให้ไปสวดมนต์ไหว้พระหรือทำบุญค่ะมันก็จะสนับสนุนนะเพราะร่างกายของเรามันมีทั้งบุญและกรรม อกุศลและ กุศลค่ะและหากเราไปทำบุญค่ะมันก็จะเติมนะคะเติมกระแสบุญของเราหรือนะคะบุญเก่าจะส่งผลด้านดีๆให้กับเราได้ไวมากค่ะฉะนั้นนะคะอนาคตค่ะคุณคุณนะอาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้นจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ไปทำบุญค่ะและมันจะเสริมชะตาของคุณได้ไวขึ้นรับข่าวดีมากขึ้นไพ่ใบนี้เป็นไพ่สรุปนะคะไพ่สรุปค่ะนะคะการงานที่คุณทำเหนื่อยนะคะอนาคตอาจจะมีการขยับขยายและดีขึ้นค่ะนะช่วงของเดือนนี้เลยนะคะช่วงเดือนนี้ประคับประคองไปก่อนค่ะและ ทุกสิ่งทุกอย่างในเดือนนี้ราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรได้รับการช่วยเหลือนะคะนี่ก็คือสำหรับการทำนายในเดือนนี้นะคะวันนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมเท่านั้นไม่ได้เจาะดวงชะตาของใครนะคะถ้าการทำนายนะคะเป็นพลังงานไม่ดีอย่านะไปคิดและวิตกกังวลค่ะทิ้งมันไปแต่ถ้าเป็นพลังงานดีเราก็นำไปปรับ แก้ไขใช้กับชีวิตของเราค่ะนี่ก็คือสำหรับการทำนายดวงชะตาในวันนี้ค่ะนะคะปิดท้ายด้วยพลังจิตดีๆค่ะนะคะอารมณ์คืออนาคตของเราค่ะนะคะ ถ้าเราเจอสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ถูกใจเราเลยค่ะ เราแค่ดึงสติเรามาค่ะดึงสติเราด้วยวิธีการพูดนะคะพูดด้านดีๆให้กับตัวเราเองถ้าเราไปเจอคลื่นพลังงานลบๆค่ะให้ขอบคุณไปเลยค่ะไม่ว่าจะคนนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ มันมาจากภายในตัวเราเองก็ได้สมองเราคิดลบเองก็ได้อารมณ์ร้อนๆเกิดขึ้นก็ได้นะคะหรือครอบครัวสังคมพูดพลังลบใส่เราขอบคุณไว้ก่อนแตะไปที่หน้าอกเราขอบคุณขอบคุณเพราะคุณกำลังขอบคุณจิตวิญญาณของคุณคุณกำลังขอบคุณจิตใต้สำนึกของคุณคุณกำลังขอบคุณเทพเทวดาประจำตัวของคุณค่ะเขาก็จะช่วยเหลือคุณแก้ปัญหาสิ่งต่างๆค่ะฉะนั้นใช้กฎนี้ไปค่ะกฎนี้เป็นกฎวิทยาศาสตร์ด้วยมีผลการวิจัยด้วยและคนที่เป็นมหาเศรษฐีคนรวยเขาใช้กฎขอบคุณกันทุกคนค่ะและเขา จึงประสบความสำเร็จนั่นเองวันนี้ก็แบ่งปันนะคะสำหรับคลิปในวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะอย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ